คุณทวีวัฒน์เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่กินเงินเดือนประจำกสทช ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของกรรมการกสทช เงินเดือนแสนห้านะคะ แต่ละเดือนแล้วเป็นไปได้ยังไงว่ามีเงินสดไม่จ่ายภาษี เป็นคู่สมรสของระดับผู้อำนวยการปปช ไม่มีการแจ้งบัญชีทรัพย์สินเรื่องนี้มันเอ๊ะไปหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นสักคิดว่าวันนี้สิ่งที่เราต้องขอความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงๆ
ค่ะ
คือทำเรื่องนี้ให้มันโปร่งใสและตรวจสอบได้ที่สุดนะคะ มันต้องตั้งคำถามไปมากกว่าเงินของใคร มันต้องตั้งคำถามไปว่าเงินนี้มายังไง อืม
ค่ะวันนี้พี่ลิซ่ามาร่วมกับใครไหมคะเชิญหน่อยก็ได้ค่ะ
ค่ะสสปณิดาค่ะ
อ่าค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะธนิดามงคลสวัสดิ์นะคะ สมาชิกสมุทรปราการเขตหนึ่งค่ะ
เห็นเมื่อตอนก่อนจะมาปปชเนี่ยไปที่สรรพากรกันมาแล้วเล่าหน่อยกับสสไอซ์ด้วยอ่ะเล่าหน่อยค่ะสามสาว
ค่ะ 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 เราต้องการให้สรรพากรนะคะทำหน้าที่ของสรรพากร นั่นคือเงินจำนวนไม่ไม่ต้องพูดกันเรื่องอื่นไกลก่อน เอาหน้าที่เฉพาะของสรรพากรก่อน วันนี้เงิน สิบสอง ล้านที่คุณทวีวัฒน์ยืนยันว่าเป็นของคุณทวีวัฒน์เองเนี่ย เงิน สิบสอง ล้านคือจำนวนที่จำเป็นต้องมีการจ่ายภาษีแล้ว ดังนั้นเราอยาก